สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตา Tukata Thai Kitchen นะคะ วันนี้ชวนมาทำต้มโคล้งปลากรอบ สดสดร้อนร้อนๆสดกันร้อนๆเลยค่ะ ส่วนผสมง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะจ๊ะ พริกแห้งค่ะ หอม ตะไคร้ กระเทียม ข่า เดี๋ยวเราจะเอามาคั่วก่อน ให้หอมเลยค่ะ คั่วพริกให้หอมก่อน นี่มาคั่วนอกบ้านนะคะเนี่ย ในบ้านไม่ไหว จากนั้นก็เอาหอมตะไคร้กระเทียมข่า ลงคั่วอะไรให้หอมเลยค่ะ จะทำให้ต้มโคล้งของเราหอมมากนะ ต้มน้ำซุปแล้วก็เราจะใส่เครื่องทั้งหมดเลย นี่เป็นเครื่องที่เราคั่วเอาไว้นะ หอมกระเทียมข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
But I
รากผักชี
now we have these.
ผักชีใบเรื่อย เห็ด ใบกระเพราแช่แข็ง
Also.
จากนั้นก็ใส่ปลากรอบนะคะ ลงไปในหม้อต้มนะคะ แล้วก็พริกที่เราคั่วไว้นี่ เป็นแบบนี้ใส่ลงไปเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลานะคะ ใครจะใส่เกลือก็ได้นะคะ เพิ่มรสชาติเนาะ ก็ใส่แล้วแต่ชอบนะคะ สำหรับต้มโคล้งนะคะ เราจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ถ้ามะนาวจะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเกินไปนะคะ ต้องให้ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ใส่แล้วก็ชิมรสเอาตามชอบนะคะ ค่อยๆใส่ ก็แล้วแต่รสปากของแต่ละท่านด้วยนะคะ ว่าชอบเปรี้ยวแบบไหนนะคะ ใส่มะขามเปียกจะเป็นต้มโคล้งที่รสกลมกล่อมค่ะ ชิมรสตามชอบนะคะ เท่านี้เราก็ได้ต้มโคล้งปลากรอบนะคะ อร่อยๆ สดกันแบบแซ่บๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่ถ้วยกันนะคะ เสิร์ฟเลยกับข้าวสวยร้อนๆจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มโคล้งปลากรอบของเราใส่เห็ดเนาะ โหยรสเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดู ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตามนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปทานละ บ๊ายบายค่ะทุกคน
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.